สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยพาเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง เพิ่มเติมเนี่ยพี่น้อง เห็ดปวกหัวดำ
จะดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ไปถ่ายพี่น้องก่อนเนาะบ่าวต้อมค่อยขุดเนาะ
จ้า
พุ่นนะ พุ่นนะจ้ะ ออกไปจุ่มจุ่มอยู่แต่ละหม่องพุ่นนะ หม่องนี่ก็มีคือกันจ้ะพี่น้อง
บ่หลาย บ่หลายปันใด
แต่เขาบอกได้ถ่ายให้พี่น้องมึงเนาะ นั่นเด็ก ดอกงามเลยพี่น้องพุ่นนะ มองห้าผัด น่าจะเป็นหอยกินหรือว่าอะไร เบิ่งกันต่อจ้ะพี่น้อง
มามาพี่น้อง
เอาบ่ต้อมเอา งามขนาดนอนบ่ต้อมเนาะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะ โอ้ยดูขา
ดินง่ายเนาะบ่ต้อมมันนี่เนาะ
ง่ายอยู่ โอ้ยออกมาเป็นแฝดเลย <laughs>
บ่ต้อมก็ว่างเสร็จตะกร้าเลย นะจ๊ะ
มาดูมาดูต่อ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  บ่หลายไปไหน
น่าจะอันนั้นกินแล้วเนาะบ่ต้อม น่าจะหนูกินมากกว่าหรือว่าหอยกินนั่นแหละหอย
หนูกิน
โอ้ยยุงก็ขนาดเลย
ยุงหลายวะสนุก
ยุงลายยุงลาย เหลือแต่ก้านเนาะบ่ต้อมก้านก็กินได้คือเก่าจ้ะ
โอ้ยหวานเลยแหละ
หวานหวาน
ไปต่อฝั่งนู้นสนุกไป
เอาตอนนั้นก็บ่ต้อมงามขนาดเลยบ่ต้อมเอ้ยคน พี่น้อง จิ้มคักขนาดเลยบ่ต้อมก็ได้
โอ้ย
ดินมันง่ายเนาะบ่ต้อมเนาะ
นี่มันง่าย โอ้ย เหนียวด้วย
เหนียวบ่ทั้ง
ใช้มีดทิ่มง่าย
เป็นเป็นดินแดงได้บ่ต้อม
ใช้มีดทิ่มง่ายอยู่
นี่ได้บ่ต้อมดอกไง
บ่หลายไปไหนเนาะเออลุงเนาะ
บ่หลายปานใด
แต่พอโอ๊ยได้แกงอยู่เนาะ โอ้ย ดอกนี่ยังยาวเลยนะ
ฟอนใหญ่บ่บ่ต้อม
ยังใหญ่เลย
ส่งเนาะ พอบ่โซ่บ่เนาะงามอยู่บ่
อยากโชว์บ่
โชว์เลยดอกใหญ่
โชว์ให้พี่น้องดูเนาะ
อืม
ดอกสวยๆสวยแน่
ผลอ่ะ ป๊าดงามขนาดน้องบ่ต้อม
ดอกใหญ่ใหญ่
แกงกินหวาน
ปกติออกหลายเนี่ยผลเนี่ย
ออกหลายแล้วบ่ต้อมปีที่แล้วเพิ่นออกเพิ่นได้สี่โลห้าโลได้บ่ต้อมไหม
ผล
แต่ปีนี้ออกบ่หลาย จักเป็นอย่างเนาะ เฮ็ดก็ออกออกดูดูแต่ว่าหาออกกับปิดกระปอยอยู่เฮ็ดก็ได้
ออกบ่หลาย ออกบ่หลายปันใด นี่
มามา
ดอกก็สวย
ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
สวยเนี่ย เอาพี่พี่พี่
เอาตัวพุ่นก็บ่ต้อม
ตามมันเร็ว มดหลาย
มีอีกดอกนึงแถวเนี่ย
เราต้องเห็นแล้วดอกนั้นนะ
บ่
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเขาจิ้ม
ได้บ่ต้อมมึง
ดอกนี้
จิ้มลงๆแล้วนะบ่ต้อม น่าจะยังบ่โผล่ปานใดบ่นะ
โอ้ โอ้โหอีหลีนี่
มีจักอันหั่นดิเห็นแน่ บอกแล้ววะ
โอ้โหโอ้โห
เบิ่งตัวนี้บ่ต้อมบ่เนี่ย ผู้ใดพี่น้องดอกบักใหญ่จ้ะ
นี่ ทิมจั่วทิมจั่วโลดนี่
เอาละ
นี่ แต่บ่าวต้อมขุดแป๊บเดียวพี่น้อง หมดยัง
นี่เด้นี่เด้บ่ต้อมเลยมาไหม
สลุ ยังพอ
ยังอยู่ยังอยู่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนั้นกินได้เนี่ยเนาะบ่ต้อม สองสามดอกโอเคนี่พี่น้องหลายขนาด
ดอกบักใหญ่
แต่ว่าก็ครึ่งตะกร้าเนาะบ่ต้อม
เสร็จแล้ว ครึ่งตะกร้าอะไรเนี่ยพี่น้อง
พูดดิ
ยังโผล่ไม่หมดเนี่ยแต่ลูก
มันจะดอกงามๆยังบ่หมดบ่บ่ต้อม
นี่ดิ นี่ดินี่ดิ
ใหม่เขามาเบิ่งก็ได้บ่
อืม ไป หมดแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเลยนะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเนาะ
นี่เบิ่งก่อนพี่น้องก่อนไป
มีแต่ดอกงามๆเนาะบ่าวต้อม
ดอกสวยๆบ๊ายบายพี่น้อง